ไปดูกันที่คดีสะเทือนขวัญข่าวนี้นะคะ ทางด้านคนร้ายที่ยิง2ตำรวจนะคะก็เข้ามอบตัวแล้ว เพราะว่าหวั่นจะเกรงถูกวิสามัญจึงเข้ามอบตัวในทันทีค่ะ เมื่อเวลา 15:30 น.นางศิวพรเจริญสมบัติ อายุ 62 ปี อยู่บ้านเลขที่ 36/1 เขตเทศบาลเมืองราชบุรี ซึ่งเป็นแม่ของนายวิจัยหรือแปะนาควัน อายุ 34 ปี ผู้ต้องหาที่ยิงดาบตำรวจธานีบัวพันธ์และจ่าสิบตำรวจตรีสมเลิกอุทัยเลิก เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนกองกำกับการสถานีตำรวจภูธรราชบุรี เสียชีวิตที่บริเวณสี่แยกเขางู ขณะจะเข้าขอตรวจค้นรถยนต์ เนื่องจากเป็นรถต้องสงสัยตามที่สายรายงาน โดยนางศิวพรได้พานายวิจัยเข้ามามอบตัวกับพลตำรวจตรีเพชรรัตน์แสงชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรราชบุรี โดยนายวิจัยได้รับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจ2นายเสียชีวิต ขณะให้การนั้นนายวิจัยมีสีหน้าเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลา หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายวิจัยไปชี้จุดบริเวณที่ทิ้งปืน ซึ่งเป็นบ่อน้ำและเผาเสื้อทิ้ง หลังจากนั้นจึงวิ่งหนีไปกบดานที่บริเวณป่าละเมาะบริเวณบ้านหลุมดินหมู่ที่ 3 ตำบลหลุมดินอำเภอเมืองราชบุรี ซึ่งห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ 3 กิโลเมตร และได้หลบซ่อนตัวอยู่จนกระทั่งถึงเช้าของวันที่ 3 ได้โทรศัพท์ไปให้นางศิวพรเจริญสมบัติมารดาไปรับก่อนที่จะติดต่อขอมอบตัว เนื่องจากเกรงว่าจะถูกวิสามัญโดยมีแม่และพี่สาวติดตามไปด้วย เพราะเกรงว่านายวิจัยนั้นจะถูกทำร้าย ทั้งนี้นายวิจัยอ้างว่าสาเหตุที่ต้องยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายจนเสียชีวิต เนื่องจากเห็นว่ามีรถตำรวจมาจอดด้านข้าง แล้วคนในรถก็ถือปืนลงมา และจะเปิดประตูรถ ตนไม่รู้ว่าตำรวจจะยิงหรือไม่ จึงได้ยิงสวนออกไปก่อน ส่วนตำรวจอีกคนที่วิ่งอ้อมมาด้านหน้ารถ ตนเห็นว่าในมือมีปืนอยู่ จึงได้ยิงใส่ก่อน และวิ่งหนีหลบไปขโมยรถจักรยานยนต์ของร้านค้าที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงหลบหนีไปที่บริเวณริมแม่น้ำแม่กลอง ก่อนที่จะทิ้งรถและวิ่งหนีไปกบดานที่บริเวณดังกล่าวจากนั้นได้โทรศัพท์ให้แม่มารับตัวกลับ และหลบไปที่บ้านญาติที่บริเวณตำบลหินกองอำเภอเมืองราชบุรี ก่อนที่จะตัดสินใจมอบตัว โดยติดต่อผ่านผู้ใหญ่หลายคน เนื่องจากถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกดดันอย่างหนัก จึงได้ตัดสินใจเข้ามามอบตัวพร้อมกับแม่ดังกล่าว
ต้องยิง เพราะว่าเขายิงมาแล้วเอ้ยเขายกปืนมาแล้ว คนที่สองก็ไม่ได้กะจะยิง ถ้าเขาไม่ยิงผม เขายิงแล้วแต่เขายิงไม่ออก